ด่วน รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการประกาศยกเลิกระเบียบทรงผมนักเรียน ดราม่า ผู้ปกครองโวย ครูทำเกินเหตุ จับนักเรียนกล้อนผม เศษผมเกลื่อนโรงเรียน อ้างอยากเห็นนักเรียนมีระเบียบ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับรายการเกาะกระแสในประเด็นร้อนแรงในเรื่องของทรงผมนักเรียนแต่หนักหัวจุดจุดจุด นะครับ มันมีประเด็นอยู่ที่ว่าหลังจากที่ท่านรัฐมนตรีประกาศการยกเลิกกฎทรงผมนักเรียนออกมา มันมีคลิป ในโซเชียลนะครับที่แชร์กันอย่างล้นหลามที่คุณครูไปตัดผมของนักเรียน รวมถึงนักเรียนไปโพสต์ถามความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องทรงผมนะครับว่าไว้ยาวไว้สั้นขนาดไหนทำไมต้องไปถามโรงเรียน หรือแม้แต่ประเด็นที่เขาไปตั้งกันว่า ถ้าปล่อยให้ไว้ทรงผมยาวตามใจชอบ อาจเกิดการแข่งขันตกแต่งโดยไม่จำเป็นแบบนั้นหรืออีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เด็กๆเขาไปถามกันว่า ทำไมผมเราไปหนักหัวคนอื่น จะตัดทำสีอย่างไร มันก็เงินของพ่อแม่เรานะครับ และในวันนี้นะครับ เราอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองฝ่ายนะครับ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเราครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับฝ่ายผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็ฝ่ายของโรงเรียนนะครับ วันนี้มีผู้ปกครองที่เป็นคุณแม่ฝั่งผู้เสียหายนะครับ ก็คือคุณแม่หนิงแล้วก็น้อง AB นามสมมุตินะครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
และทางฝ่ายของทางโรงเรียนนะครับ กับคุณครูพึ่งท่านรองและก็ท่านรองฝ่ายปกครองนะครับ ท่านรองยุพิน และก็ท่านผอ.โรงเรียนครับผอ.ชานนท์ครับทั้งสามท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทีนี้ครับมันมีคลิปที่คุณครูเขาไปตัดผม แล้วก็ถูกแชร์ไปในโซเชียลใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่
ทางด้านคุณแม่เนี่ยเป็นผู้ปกครองของน้องที่เป็นผู้เสียหายถูกต้องไหมครับ ก็อยากให้คุณแม่นะครับเล่าเหตุการณ์ให้ ผมฟังสักนิดนึงครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็วันนั้นเนี่ยเราได้ยินเสียงว่าลูกสาวกลับบ้านมาแล้วแต่เราก็ไม่ได้หันไปเราก็ไม่ได้ไปทำงานบ้านไป
หลังจากน้องเขากลับมาจากโรงเรียน
ใช่เขาก็สวัสดีแม่ตามปกติแล้วเราก็ได้ยินเสียงว่าเออลูกขึ้นข้างบนไปแล้วทีนี้เราก็เหมือนแบบเห็นว่าเย็นแล้วลูกยังไม่ลงมาสักทีแบบเป็นอาหารเย็นก็กินข้าวเย็นเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยตามลูกขึ้นไปข้างบนก็เคาะอยู่นานเราก็เอะใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมปกติลูกเขาจะแบบเคาะแล้วก็เปิดเลยจนเคาะอยู่นานเขาเปิดออกมาเนี่ย
ครับ
ก็คือเขาร้องไห้หนักมากแต่
น้องร้องไห้
น้องร้องไห้น้ำตานองหน้าเลยค่ะแล้วก็เราอะตาดีเห็นแล้วว่าผมลูกเราเนี่ยมันแหว่งไปข้างนึง
อ๋อ
เราก็น่าจะเดาว่าเอ๊ะมันต้องมีเหตุการณ์อะไรที่โรงเรียนแน่ๆเลยเราก็ปลอบเขาจนเขาหยุดร้องไห้แล้วให้เขาเล่าออกมาว่าเนี่ยเขาโดนตัดผมตั้งแต่ตอนเช้าเลยแล้วเขาต้องอยู่สภาพอย่างนั้นทั้งวันเรา
อื ม น้องโดนตัดผมที่โรงเรียน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณวุฒิก็คือเราไม่เข้าใจว่าทำไมโรงเรียนอ่ะจะตัดผมนักเรียนเนี่ยทำไมถึงไม่แจ้งคุณแม่ก่อนทำไมถึงแตะเนื้อต้องตัวของลูกเราเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็คือน้องเนี่ยนะครับโดนตัดผมมาจากที่โรงเรียน
นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณแม่ก็มาพบตอนเย็น
ใช่
วันนี้น้องผู้เสียหายนะครับก็คือลูกของคุณแม่เนาะน้องเอเนาะอยากให้น้องเอนะครับพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับให้กับคุณผู้ชมได้ฟังหน่อยครับ
ค่ะวันนั้นก็เข้าแถวปกติเลยค่ะเป็นเข้าแถวเคารพธงชาติปกติ
เข้าแถวตอนเช้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วครูเขาก็เดินมาตรวจเครื่องแต่งกายแล้วก็ตรวจทรงผมค่ะ แล้วครูเขาก็เดินตรวจทีละคนค่ะเพื่อนก็นั่งเข้าแถวปกติเลย
ครับ
แล้วก็มาถึงคิวของหนู พอถึงคิวของหนูครูก็บอกว่าทรงผมหนูเนี่ยผิดระเบียบนะ
คุณครูมาชี้ตัวเรามาบอกเราว่าทรงผมผิดระเบียบ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นอีกครับ
แล้วก็บอกว่า มันไม่ถูกมันยาวเกินไปแล้วก็ซอยผมด้วยมันผิดกฎระเบียบของโรงเรียน
อืม ครับ
แล้วครูก็ถือกรรไกรมาค่ะแล้วก็จะมาตัดผมหนูทีแรกหนูก็บอกว่าหนูไม่ให้ตัดหนูไม่ยอมเพราะว่าครูจะมาตัดผมหนูได้ไง มันจะแหวกค่ะครูอะไรเงี้ย
ครับ
ครูเขาไม่ได้เธอไม่ไปตัดฉันจะตัดให้เธอเองแบบนี้แล้วหนูก็ไม่ยอมจนสุดท้ายครูเขาก็ตัดผมหนูจนแหวก
สุดท้ายแล้วคุณครูก็ใช้กรรไกรที่ถือมาเนี่ยนะครับตัดผมเราแล้วก็เพื่อนของเราล่ะครับอีกคนนึงเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ เจอเหตุการณ์อะไรบ้างอยากให้เล่าให้กับคนอื่นๆฟังอีกนิดนึงครับ
ครับส่วนผมก็เป็น เพื่อนนักเรียนชายด้วยกันนะครับก็ตรวจในเช้าวันนั้นก็ตรวจระเบียบเหมือนกันเพื่อนผู้หญิงนะครับ
ครับ ครับ
คุณครูก็ประกาศหน้าเสาธงเลยว่าใครผมยาววันนี้จะตัดผม ซึ่งผมก็
อื ม
ตอนแรกก็ขอคุณครูว่า ขอไม่ตัดได้ไหมท้ายคุณครูไม่ยอมครับก็เลยตัดผม
คุณครูไม่ยอมแล้วก็ตัดผมเราเลย
ใช่
ตัดแบบที่ว่าแก้ไม่ได้เลยนะคะคุณวุฒิเพราะว่าตัดเกือบกลางกระบาล
ตัดข้างเลย
ตัดแบบน่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เลยค่ะ ใช่ค่ะ
คือมันไม่โอเคอะค่ะคือมันแย่มากพวกหนูรู้สึกอายมากเพราะว่าทรงผมที่ครูตัดไปอะค่ะมันไม่สามารถไปแก้ได้คือมันเหมือืนแล้วมันก็เหมือนโดนบูลลี่โดนแบบมันอับอายค่ะมันเสียความ
คุณแม่ อ ม
ใช่ครับ
มั่นใจไปเลยค่ะ
อ๋อทำให้เหตุการณ์เหล่านี้มันถูกแชร์ไปในโซเชียลใช่ไหมครับและนี่ก็เป็นผลที่เกิดขึ้นหลังจากที่คุณครูตัดผมไปนะครับเดี๋ยวเราไปฟังของคำชี้แจงจากคุณครูแล้วก็จากทางโรงเรียนกันบ้างครับทีนี้เรามาฟังเสียงจากทางโรงเรียนกันบ้างครับเราอยู่กับคุณครูน้ำผึ้งท่านรองยุพินแล้วก็ท่านผอ.ชานนท์นะครับก่อนอื่นอยากให้คุณครูนะครับได้ชี้แจงนิดนึงนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเช้าวันนั้นครับที่เด็กๆเขาออกมาร้องเรียนเรื่องที่เขาถูกตัดผมหน้าเสาธงครับ
ใช่ตามที่แชร์เลย
คือเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณนุชคือปกติ ช่วงเวลาที่เราจะต้องตรวจผมและเครื่องแบบเครื่องแต่งกายค่ะมันจะเป็นช่วงต้นเดือนของทุกๆเดือนอยู่แล้ว
คือโรงเรียนมีมาตรการใช่ไหมครับว่าจะต้องตรวจผมตรวจเครื่องแต่งกายของนักเรียน
ใช่ค่ะและมาตรการนี้ก็จะแจ้งให้ทราบตั้งแต่ตอนต้นที่นักเรียนเข้ามาอยู่โรงเรียนนี้แล้วค่ะว่าเราจะเริ่ม
อ๋อ ได้ เด็กๆทราบอยู่แล้ว
ทราบค่ะผู้ปกครองก็ทราบเป็นอย่างดีค่ะ
อืม
ว่ากฎระเบียบเรามีอย่างชัดเจนแล้วก็ระบุเป็นระเบียบเป็นลายลักษณ์อักษรเรียบร้อย
ครับ
แต่ทีเนี้ยวันนั้นนะคะทุกคนทั้งโรงเรียนก็ต้องดำเนินตามกฎระเบียบของโรงเรียนครูก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองในการเดินตรวจเครื่องแบบเครื่องแต่งกายพร้อมทั้งทรงผมแล้วก็จนพบเนี่ยค่ะนักเรียนทั้งไม่ได้แค่สองคนนะคะ
ครับ ครับ
หลากหลายคนเลยค่ะที่ยังคงละเลยหน้าที่ของตัวเองไม่รู้ว่าวันนี้จะต้องตรวจนะซึ่งจริงๆแล้ว
เด็กๆไม่รู้
เออ
เด็กๆไม่รู้ว่าวันนี้จะต้องตรวจทั้งที่โรงเรียนเนี่ยนะครับมีการแจ้งไปอยู่แล้ว
ใช่ค่ะมันก็กลายเป็นข้ออ้างไหมคะที่จะมาอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้เพราะเราแจ้งตั้งแต่ตอนต้นแล้วเพราะฉะนั้นครูก็เลยจะต้องดำเนินการทำยังไงให้เขารู้
อ๋อ ครับ
ก็คืออ่ะแจ้งระเบียบตั้งแต่ตอนต้นว่าผมลูกยาวนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าลูกยาวลูกทำยังไงดีล่ะก็หนูไม่ไปตัดครูก็ต้องตัดให้และทำไมถึงต้องตัดก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้เขาไปอะค่ะก็เหมือนเดิมกลับกลายเป็นซ้ำเรื่องเดิม
ครับ
ครูคะหนูขอไปตัดเองได้ไหมคะผ่านแล้ววันแล้ววันเล่าตักเตือนแล้วตักเตือนอีกก็ยังคงไม่ทำอยู่ดีอ่ะเพราะงั้นก็เลยกลายเป็นว่างั้นก็ครูก็ตัดให้เลยแล้วลูกก็ไปตัดเอานะ
อืม ครับ สุดท้ายแล้วคุณครูก็เลยตัดไปให้
ใช่ค่ะตัดสินใจ
แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยไปตัดแก้ทรงผมเอง
แก้ทรงเอง อืม
นะครับก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่เขาเอามาแชร์กันในโซเชียลในครั้งนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ด้วยเจตนาครูนะคะไม่ได้จะสร้างความอับอายให้กับลูกๆเลยคือเป็นเจตนาด
คุณครูเขามีเจตนาดีนะครับคุณแม่
ีค่ะ คืออยากให้อยู่ในระเบียบของโรงเรียนเพราะว่า
โอ้
โรงเรียนเนี้ย ก็คือคอยบ่มเพาะอบรมสั่งสอนทั้งการเรียนการสอนแล้วก็พฤติกรรมของเขาด้วยอยากจะให้เขาเป็นคนดีเป็นคนเก่งเพราะฉะนั้นครูมีแต่ความหวังดีค่ะไม่ได้มีเจตนาร้ายแรงอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ
ครับทั้งหมดก็คุณครูก็ชี้แจงว่าคุณครูทำไปเพราะความหวังดีมีเจตนาดีกับเด็กๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณแม่ครับคุณครูเขาชี้แจงมาว่าเขาทำไปด้วยเหตุผลที่ว่าเขาหวังดีกับลูกๆนักเรียนนะแล้วก็มีการชี้แจงเด็กๆไปแล้วตั้งแต่เปิดภาคเรียนเด็กๆรู้กันอยู่แล้วคุณแม่ฟังถึงตรงนี้คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับกับสิ่งที่คุณครูได้ชี้แจงอธิบายบอกคุณแม่ไป
ก็เข้าใจนะคะว่าคุณครูบอกว่าต้นเดือนใช่ไหมคะแต่คำว่าต้นเดือนของคุณครูเนี่ย1
ใช่ค่ะ
2 3 4 5ก็ต้นเดือนทำไมทางโรงเรียนเนี่ยไม่ทำปฏิทินมาเลยว่าเออเดือนนี้จะตัดวันนี้เดือนนี้จะตัดวันนี้แอป
คือคุณแม่อยากให้โรงเรียนทำปฏิทินแจ้งไปเลยอย่างเป็นทางการอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยฝ่ายกิจการเนี่ยก็มีแอปพลิเคชันที่มันไว้แจ้งข่าวสารกับผู้ปกครองทำไมไม่เอาตรงนั้นเป็นช่องทางสื่อสาร
ขอโทษนะคะคุณแม่
คุณครูใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
ปฏิทินที่บ้านมีไหมคะ คือช่วงต้นเดือนหมายความว่าวันที่1ถึงวันที่5ของทุกเดือนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะอยู่ในคาบระดับแล้วเด็กก็รู้อยู่แล้วในตารางสอนว่ามีคาบระดับวันไหนก็ตรวจกันวันนั้นอยู่แล้วค่ะ
แต่ 1 ถึง5บางทีมันโดนวันพุธนะคะคุณวุฒิเพราะว่า
คาบระดับไม่มีวันพุธค่ะคุณแม่คาบระดับ มันมีวันจันทร์เฉพาะของเด็กนักเรียน
แต่บางทีบางสัปดาห์ดิฉันไม่ว่างเพราะดิฉันติดธุระไม่สามารถ
นี่ไงคะก็ความแต่ไม่ว่างมันจะยุ่งเรื่องอื่นจนละเลยหน้าที่ในการใส่ใจลูกตัวเองไงคะ
เดี๋ยว คุณแม่และคุณครูต้องใจเย็นนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในรายการสดเนาะเดี๋ยวเราพักเบรกรายการกันสักครู่ครับ
ว่าแล้วทำไมมันต้อง
ยังไงคะก็ดูแลดีๆได้ไหมคะนี่
ครูเปิ้งครับครูเปิ้ง
วันนี้เรา
คะ
อย่าเริ่มใจ
มาเดี๋ยวหาทางออกร่วมกันนะครับ
อย่า
ทำไมจะต้องตัดจนมันแหว่ง
คุณแม่ วันนี้เรามาพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกัน
ตัดให้มันตามระเบียบ
เราจะใช้
นะครับ
เราจะได้รับได้ตรงนี้
อารมณ์กับผู้ปกครอง
โอเคครับ
ครูพึ่งต้องนิ่งก่อนนะคะต้องใจเย็นกว่านี้นิดนึงเนาะค่อยๆพูดค่ะ
ค่ะ
ครับน้ำผึ้งผอคิดว่าครูพึ่งต้อง ฟังทางฝ่ายของผู้ปกครองก่อนนะครับเราต้องมีเหตุผลเนาะอย่าใช้อารมณ์กับ ผู้ปกครองนะครับเพราะว่าอันนี้เราก็ออกรายการด้วยนะครับแล้วก็เป็นชื่อเสียงของโรงเรียนเราเนาะเราต้องฟังเหตุผลก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอามาใช้ในการตัดสินใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับโรงเรียนเราเนี่ยก็ ค่อนข้างผิดจริงๆนะครับใช่ไหมลองคือเราไม่ได้เอาแอปพลิเคชันในการแจ้งเขาเนาะ
ลองว่าตอนนี้สื่อสารอาจจะผิดพลาดไปนิดนึงยังไงก็เดี๋ยวรอฟังเหตุผลแล้วค่อยหาทางออกร่วมกันเนาะครูพึ่งเนาะ
ได้ค่ะ
ลองเข้าใจในส่วนที่ครูพึ่งหวังดีกับเด็กอยู่เหมือนกันลองก็ไม่ได้ตำหนิในส่วนนี้เนาะเนาะผอเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะรองค่ะผอ
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ในรายการของเราในช่วงที่2นะครับเมื่อกี้เนี่ยคุยค้างกันไว้นะครับที่คุณครูได้แจ้งว่าทางโรงเรียนเนี่ยมีการชี้แจงกฎและก็ระเบียบการแต่งกายของนักเรียนรวมถึงทรงผมไว้แล้วนะครับก็อยากให้ท่านรองฝ่ายปกครองนะครับท่านรองยุพินได้ชี้แจงตรงนี้ให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังแล้วก็คุณแม่ได้รับทราบไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวขอทีมงานอินเสิร์ตภาพ ของทางโรงเรียนด้วยนะครับ
ค่ะอย่างกฎระเบียบที่เราแจ้งเรียนเนี่ยก็จะมีกฎระเบียบที่ออกมาเป็นข้อปฏิบัติค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะคะคุณวุฒิแล้วก็ในที่นี้เนี่ยเราก็จะแจ้งไปอยู่เสมอว่าทุกครั้งที่เราจะตรวจเครื่องแบบเนี่ยเราจะตรวจทุกๆต้นเดือนในกรณีที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะการที่มีแอปพลิเคชันแต่ว่าไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันอันนี้ทางทีมงานของผู้บริหารนะคะผอ.ก็จะมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าทางโรงเรียนเนี่ยมีการบกพร่องในส่วนนี้เราก็จะขอน้อมรับข้อที่ผิดพลาดตรงนี้นะคะแต่ส่วนของกฎระเบียบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรามีข้อปฏิบัติที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เมื่อมีข้อปฏิบัติแล้วเราก็อยากให้นักเรียนเนี่ยอยู่ในกรอบของกฎระเบียบวินัยเพราะว่าก่อนที่บุคลากรของโรงเรียนเรานักเรียนของเราผลผลิตของเราจะเติบโตไปข้างหน้าได้เนี่ยอย่างน้อยๆเด็กต้องเรียนเป็นอยู่ในสังคมเป็นด้วยนะคะอันนี้ก็คือนโยบายของเรา
ครับ ครับ ครับผม ครับผม ครับท่านรองก็ชี้แจงแล้วนะครับว่ามีกฎระเบียบอย่างชัดเจนแต่ว่าอาจจะขาดการติดต่อสื่อสารในเรื่องของแอปพลิเคชันใช่ไหมครับแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยยินดีที่จะน้อมรับนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาของทางโรงเรียนต่อไปนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเสียงนะครับที่เป็นตัวแทนของผู้ปกครองนะครับที่
ใช่
มีส่วนร่วมนะครับในการทำประชามติเกี่ยวกับเรื่องทรงผมนักเรียนในวันนี้นะครับ เราอยู่ในสายกับคุณหลินนะครับ คุณหลินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากให้คุณหลินนะครับเล่าให้เราฟังสักนิดนึงครับว่าโรงเรียนได้ดำเนินการอย่างไรเกี่ยวกับทรงผมนักเรียนครับ
ค่ะสำหรับโรงเรียนนะคะก็ได้มีการดำเนินการทำประชาพิจารณ์ค่ะเชิญผู้ปกครอง หลายๆท่านนะคะ
ครับ
เข้าร่วมการประชุมแล้วก็หาข้อสรุปร่วมกันค่ะมีนักเรียนเข้ามาร่วมด้วยแล้วก็ ดิฉันเห็นว่าการ ทำประชาพิจารณ์ครั้งนี้นะคะก็มีความเหมาะสมค่ะคนละครึ่งทางกับนักเรียนไม่ให้เด็กเครียดจนเกินไปความยืดหยุ่นให้นักเรียนบ้างอะค่ะ
ครับ ครับคุณหลินก็ยืนยันใช่ไหมครับว่าเราได้มีส่วนร่วมร่วมกันจริงๆกับทางโรงเรียน
ยืนยันค่ะยืนยันค่ะ
โอเคครับขอบคุณคุณหลินครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามีสายโฟนอินนะครับจากท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษานะครับที่
ค่ะสวัสดี
ให้ข้อสนับสนุนนะครับแล้วก็ชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นนี้ครับเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านพร้อมกันครับ
ครับสวัสดีครับในมุมมองของกรรมการสถานศึกษานะครับ ทางโรงเรียนเนี่ยได้ รับฟังความคิดเห็นของนักเรียนเนี่ยนานมากๆแล้วนะ ในที่ประชุมเนี่ยก็เอาตัวแทนนักเรียนเนี่ยเข้ามาพูดคุยหาข้อตกลงกันทุกๆคนก็มีการทำประชามติฟังความคิดเห็นกับนักเรียนเนี่ยนานมากโดยเอาใจใส่นักเรียนด้วยนะเอาใจเขาไม่ใส่ใจเรานะครับเราก็เข้าใจวัยรุ่นนะฮะแต่วัยรุ่นเองเนี่ยก็ต้องเข้าใจกฎระเบียบกติกาแล้วก็ภาพรวมของโรงเรียนด้วย ต่างฝ่ายต่างหาจุดลงตัวกันมาค่อนข้างนานมากแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโรงเรียนเราเนี่ยก็ยังได้ประชุมผู้ปกครอง ประชุมครู นะครับอย่างรอบด้านมากๆเขามีอิสระในการเลือกทรงผมกันพอสมควร ทุกๆคนก็เลือกกันในกฎเกณฑ์ ที่โรงเรียนเราเปิดโอกาสเราไม่ได้กดขี่ข่มเหงใดๆจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาตรงนี้เราควรที่จะ ประนีประนอมกันและพูดคุยกันร่วมกันเดินได้ร่วมกันพัฒนาได้นะครับนะขอบคุณมากครับ
ครับก็จะเห็นได้ว่านะครับมี ข้อมูลนะครับจากท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาที่ชี้แจงแล้วว่าโรงเรียนเนี่ยมีการทำประชามตินะครับแล้วก็สอบถามความคิดเห็นจากหลายๆฝ่ายจนมาเป็นที่มาของกฎระเบียบอันนี้ใช่ไหมครับท่านผู้อำนวยการครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะยืนยันได้ว่าโรงเรียนเนี่ยมีการดำเนินการอย่างชัดเจนนะครับคุณแม่ ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ทางโรงเรียนก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับว่ามีการออกกฎและก็ชี้แจงระเบียบในการ จัดแต่งทรงผมเครื่องแต่งกายอย่างชัดเจนนะครับก็อาจจะขาดการติดต่อสื่อสารกันในแอปพลิเคชันนะครับคุณแม่ฟังแล้วตรงนี้รู้สึกอย่างไรบ้างครับกับคำชี้แจงกับของคุณครูของท่านรองผู้อำนวยการครับ
ค่ะก็จริงๆคุณแม่ก็รับได้กับกฎระเบียบของโรงเรียนนี้นะคะเพราะว่าตัวคุณแม่เองเนี่ยก็อยากให้ลูกมีระเบียบวินัยอยู่แล้วแต่ก็ อย่างที่บอกไปค่ะอยากจะให้โรงเรียนน่ะมีการสื่อสารให้ชัดเจนกว่านี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณแม่มองว่ายุคนี้มันก็ศตวรรษที่
ครับ
21 แล้วเนาะอยากจะให้ทางโรงเรียนน่ะปรับในเรื่องของกฎระเบียบในเรื่องของทรงผมเพราะว่าคุณแม่คิดว่าทรงผมเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดในเรื่องของประสิทธิภาพของนักเรียนนะคะการที่เขาได้รู้สึกปลอดภัยแล้วก็เป็นตัวของตัวเองในโรงเรียนเนี่ยมันน่าจะช่วยส่งเสริมให้เขาเนี่ยเรียนรู้ได้ดีขึ้นมากกว่าที่จะมาเคร่งครัดว่ามันจะต้องเท่าติ่งหูหรืออะไรยังไงนะคะหลังจากนี้ก็อยากจะให้ทางโรงเรียนเนี่ยอาจจะเรียกคุณแม่ท่านอื่นๆคุณพ่อคุณแม่เนี่ยร่วมหารือนะคะกับกฎระเบียบในเรื่องของทรงผมให้สอดคล้องกับที่กระทรวงได้แจ้งเอาไว้นะคะ
ครับ ครับ ก็อันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนนะครับจากคุณแม่หลังจากที่ได้รับคำชี้แจงนะครับจากทางโรงเรียนท่านผอ.มีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมครับ
ก็อยาก
ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับ
ครับก็อยากจะบอกผู้ปกครองนะครับและผู้ชมทุกท่านนะครับว่าเรื่องปัญหาเนี่ยครับมันมีมานานแล้วเนาะทางโรงเรียนนะครับแล้วก็ฝ่ายผู้บริหารเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็มี การประชุมกันนะครับหารือนะครับระหว่าง ผู้บริหารนะครับ ผู้ปกครองนะครับตัวแทนนักเรียนนะครับแล้วก็สมาคมผู้ปกครองนะครับหารือในเรื่องของกฎระเบียบนะครับในการไว้ทรงผมและก็เรื่องระเบียบต่างๆของทางโรงเรียนนะครับเราได้มีมติกันนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราได้เอา สรุปนะครับจากการหารือเนี่ยนะครับไปให้นักเรียนนะครับที่โรงเรียนของเรานะครับ ลงประชามติว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็เอาบทสรุปตรงนี้นะครับไปทำเป็น หนังสือนะครับเป็นกฎระเบียบนะครับของโรงเรียนอันนี้นะครับเล่มนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะ มีตัวนี้ครับที่เป็นตัวกลางนะครับโดยความร่วมมือนะครับไม่ใช่เฉพาะของครูอย่างเดียวนะครับก็จะเป็นผู้ปกครองด้วยแล้วก็ทุกคนนะครับมีส่วนร่วมในการร่วมกฎกันคนละครึ่งนะครับของโรงเรียนของเรานะครับ
ครับวันนี้ก็ทุกคนทุกฝ่ายนะครับน่าจะเข้าใจเป็นอย่างดีเนาะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของทรงผมที่เป็นปัญหาโลกแตกของเรามานานนะครับก็วันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทั้งฝั่งของคุณแม่ผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็ทางโรงเรียนนะครับจะมีทางออกที่ดีร่วมกันนะครับในเรื่องของทรงผมนักเรียนที่เป็นประเด็นร้อนแรงที่ หลายคนนะครับมองว่ามันเป็นเรื่องของการหนักหัวจุดๆๆนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับรายการเกาะกระแสก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับและคณะครูแล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการนะครับขอบคุณคุณแม่แล้วก็น้องๆนะครับที่มาพูดคุยหาทางออกร่วมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ